ค่ะ คลิปนี้ก็จะมาสอนการขยายขนาดรูปภาพแล้วก็การหมุนรูปภาพหรือว่าคลิปใน Adobe Premiere นะคะ ก็ดูกันในรูปนี้นะคะ เป็นรูปหัวหอมจะเห็นว่าตรงบริเวณเขียวๆหรือว่าหัวหอมที่ มันเริ่มงอกมาเนี่ยเรา รู้สึกว่ามันภาพมัน อยู่กับทิศกับทางเนาะ เราก็จะมาลองค่อยๆหมุนให้มัน อยู่ใน บริเวณที่ดูสวยงามแล้วก็สื่อแล้วก็มีขนาดที่ ใหญ่ที่มองเห็นได้ชัดนะคะ เริ่มจากการกดบริเวณที่เรียกว่า Effect นะคะ เพื่อที่จะไปหาคำสั่ง ที่เรียกว่า transform เนาะ จากคำสั่งที่ transform เนี่ยเราจะเห็นว่า มันมี คำสั่งย่อย อยู่ข้างในหลายอันเลยทั้ง crop ทั้ง edge feather horizontal flip vertical flip ก็ เป็นการ พลิกแบบ horizontal พลิกแบบ vertical หรือว่า ตัดขนาดมันให้มันแบบเล็กใหญ่ เหมือนในโปรแกรมอื่นๆเนาะก็ทีนี้เราจะมาลองค่อยๆ ปรับมันจากคำสั่ง transform อย่างเดียว ก็กดที่บริเวณ ด้านขวา ที่เรียกว่าคำสั่ง transform แล้วก็ มาดูตรง Effect Control ใน panel ทางด้านซ้ายนะคะ จะเห็นว่ามันมี เมนู ต่างๆเยอะเลย พอเราลอง เลื่อน ตรงสิ่งที่เรียกว่าทิวเนี่ย มันก็จะหมุนตามแกน อย่างเช่น เลือกแกน x ก็คือหมุนภาพตามแกน x ตามแกน y ก็คือหมุนตาม ภาพตามแกน y แกน z ก็หมุนภาพตามแกน z เนาะ อันนี้จะทำให้เรา ค่อยๆ เลื่อนตำแหน่งของภาพ ได้ ตามที่เราต้องการนะคะ เราก็ค่อยๆปรับมันไปนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยว เราจะลองไปดู อีกตำแหน่งหนึ่ง ว่ามันเป็นยังไงบ้าง อันนี้ลองเล่นกับแกน x y z ไปก่อน เสร็จแล้วเราไปดูตรง motion เนาะ หรือเราจะปรับตำแหน่งภาพจากสิ่งที่เรียกว่า position ก็ได้ position ก็จะเป็นการปรับขนาดรวมๆ แล้วเรายังสามารถ ขยายขนาดได้จากตรงบริเวณที่ เรียกว่า scale เดี๋ยวก็จะลองปรับดูจากทั้ง scale แล้วก็ position นะคะ ว่า จะเป็นยังไง ถ้าติ๊กว่า uniform scale เนี่ย มันก็จะเวลาเรา scale มันคือซูมเข้าซูมออกเนี่ย มันก็จะมีอัตราส่วนที่คงที่ตามภาพนั้น อันนี้เราก็เห็นแล้วว่า มัน อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการและดูค่อนข้างสวยละ